สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวเอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตสำหรับแฟนแมนยูนะครับสำหรับอันเดรส เปเรร่ากองกลางสมบัติแมนยูไนเต็ด ยังไม่ได้ย้ายไปเป็นสมาชิกฟลาเมงโกแบบสิทธิ์ขาดจนกว่าจะได้นั่งหารือถึงแผนงานกับผจก.ทีมเอริก เทน ฮากอย่างจริงจังแล้วได้รับอนุมัติพ้นสภาพขุนพลปีศาจแดง รายงานจากโกลโบเอสปอร์เต้ว่าปาเรล่าไม่อยู่ในแผนงานของอดีตผจก.โอเล่ กุนนาร์ โซชา จึงโดนส่งมาเล่นแบบยืมตัวกับยอดทีมแห่งรีโอเดจาเนโร แล้วสร้างผลงานสม่ำเสมอลงสนามกว่า ห้าสิบสาม เกม ทำไป แปด ประตู สาม แอสซิสต์ ปัจจุบันนักเตะหมดสัญญายืมตัวแล้ว กำลังพักผ่อนที่ภูมิลำเนาลอนดริน่า ประเทศบราซิล ร่วมกับครอบครัวอีกระยะค่อยบินไปรายงานตัวที่อังกฤษ ทั้งนี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยังไม่ชัดเจนว่ากองกลางวัย ยี่สิบหก ปี จะได้กลับมาเล่นให้กับแดงดำอีกไหม เพราะตามข่าวฟูแล่มน้องใหม่พรีเมียร์ลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอซื้อ แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ราวๆ สิบ ล้านยูโร บวกออปชั่นอีก สองจุดหก ล้านปอนด์ ราวๆ สาม ล้านยูโร ให้แมนยูไนเต็ดพิจารณาก็ยังอยู่ในขั้นตอนต่อรอง เปเรร่าต้องได้คุยแบบตัวต่อตัวกับเทนฮากเสียก่อนว่ายังมีเขาในใจหรือไม่ เพราะตำแหน่งกองกลางปีศาจแดงถือว่าตัวเลือกน้อยแม้ได้ดอนนี่กับเจมส์หมดสัญญายืมตัวกลับมาก็ตาม สื่อบราซิลวิเคราะห์ว่าแมนยูไนเต็ดยังคงไม่ขายเปเรร่าเอาเงินแค่ แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ เพราะเป็นเรทเดียวกันกับฟลาเมงโกเสนอซื้อขาดตั้งแต่แรก ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ